วันนี้จะทำเมนู น้ำลำไยนะคะ น้ำ น้ำลำไยสดค่ะ จะต้มน้ำลำไยสดนะคะ วัตถุดิบก็มีลำไยค่ะ หนึ่งถ้วย หรือประมาณสี่ขีดนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขีดครึ่งค่ะ แล้วก็ใบเตยค่ะ แล้วก็น้ำสะอาดหนึ่งลิตรนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่ใบเตยลงไปนะคะ แล้วก็ รอให้ ใบเตยหอม ออกกลิ่นหอมอีกสักพักแล้วค่อยใส่น้ำตาลค่ะ อันนี้เราใส่น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ถ้า ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ ลงไปให้เป็นสีสัน แต่วันนี้เราจะปรับเปลี่ยนสูตร เป็นสูตรของเราเองค่ะ เราลองใส่น้ำตาลปี๊บดูค่ะ ลองใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เพื่อเพิ่มสีสัน ไปหนึ่งช้อน เราจะไม่เอา สีสันเข้มมากค่ะ อันนี้ ลอง ลองประยุกต์นะคะ หลังจากที่เราไม่ใช้น้ำตาลทรายแดง แต่เรา ลองเป็นน้ำตาลปี๊บดูว่า สีสันเขา คือเราไม่เอาเข้มมากค่ะ แต่ว่าขอให้รสชาติหวาน ถูกใจ แต่ถ้าใส่มากก็จะสีไม่สวยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ สีสันก็ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องเข้มมาก สีกำลังดีค่ะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันว่า น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาว ขีดครึ่งนะคะ กับน้ำหนึ่งลิตร แล้วก็ น้ำตาลปี๊บค่ะ อืม ค่ะ ไม่หวานมากค่ะ หอมใบเตยด้วย เดี๋ยวเรามาใส่ลำไยกันนะคะ ค่ะ ก็จะรอให้น้ำเดือดนะคะ รอให้น้ำเดือดสักพัก ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกค่ะ แล้วก็ เป็นอันเสร็จสรรพค่ะ พอเป็นฟองก็ช้อนนะคะ ช้อนฟองออก ไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่ช้อนฟองออก ไม่รอช้อนฟองออกมันจะบูด ง่าย ก็ ถือกล้องมือเดียวนะคะ ในครัวก็จะ แคบไปหน่อย ก็จะไม่สะดวก เดี๋ยวเอาใบเตยออกดีกว่านะคะ หอมละ น้ำหอมละ เอาออกได้เลยค่ะ เพราะเราแค่เพิ่มความหอมนะคะ จะได้สะดวกในการช้อนฟอง หลังจากช้อนฟองออกแล้ว เราชิมน้ำแล้วพอดีนะคะ มันไม่หวานมาก เพราะว่าเราก็ ไม่อยากให้หวานจัดเกินไป เราช้อนฟองน้ำลำไยออกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ พักให้เย็นค่ะ ก่อนที่จะนำ ไปใส่โหลหรือใส่ ขวดนะคะ ต้องพักให้เย็นก่อน แล้วจะเอาไปแช่ตู้เย็นได้ค่ะ แต่ว่าสูตรนี้จะไม่เน้นหวานมากค่ะ เพราะว่าจะไม่ใส่น้ำแข็ง แต่ถ้าใครชอบใส่น้ำแข็งก็ปรับความหวานตามถนัดได้นะคะ ถ้าใส่น้ำแข็งไปแล้วถ้าหวานน้อย มันก็จะจืดชืดค่ะ ก็ต้องปรับน้ำตาลใส่น้ำตาลตามความเหมาะสมตามที่เราชอบนะคะ อันถ้าสูตรทำขายเราก็จะเพิ่มน้ำตาล ให้หวานนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะใส่น้ำแข็งแต่ว่าอันนี้สูตรทำทานที่บ้านก็จะไม่เน้นหวานนะคะ มาลองชิมกันเลยค่ะ สำเร็จเสร็จแล้วนะคะ น้ำลำไย แช่ตู้รับประทานเย็นๆได้เลยค่ะ